คำขอบคุณทุกความสำเร็จของวันนี้ Affirmation เพื่อจิตใจที่สงบก่อนนอน Positive Self Talk ฟังและพูดตามคลิปนี้ซ้ำๆ ทุกเช้าและก่อนนอน จนครบ 21 วัน เพื่อให้ได้ผลลัพธ์อย่างมหัศจรรย์ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้พบเจอในวันนี้ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำทุกสิ่งด้วยความตั้งใจ ขอบคุณทุกโอกาสที่นำพาฉันสู่ความสำเร็จ ขอบคุณที่ฉันมีสติและปัญญาในการแก้ปัญหาตลอดวัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในชีวิตและช่วยเสริมสร้างความสำเร็จ ขอบคุณความมุ่งมั่นที่ฉันมีในวันนี้ ขอบคุณทุกคำแนะนำและแรงสนับสนุนที่ทำให้ฉันสำเร็จ ขอบคุณความสำเร็จเล็กๆในวันนี้ที่ทำให้ฉันก้าวไปข้างหน้า ขอบคุณทุกประสบการณ์ที่สอนให้ฉันเติบโต ขอบคุณที่ฉันสามารถผ่านพ้นทุกความท้าทายในวันนี้ ขอบคุณทุกการตัดสินใจที่ฉันทำอย่างมั่นใจ ขอบคุณที่ฉันสามารถรักษาสมดุลระหว่างงานและชีวิต ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ทำให้ฉันรู้สึกภาคภูมิใจ ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันขยันและมีพลัง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่ ขอบคุณที่ฉันได้รับผลลัพธ์ที่ดีจากความพยายาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ฉันได้รับจากตัวเอง ขอบคุณทุกเป้าหมายที่ฉันได้ก้าวเข้าใกล้มากขึ้น ขอบคุณที่ฉันมีความมั่นใจในการทำงานตลอดวัน ขอบคุณทุกความสำเร็จที่มาจากการทำงานอย่างมีวินัย ขอบคุณที่ฉันสามารถปรับตัวกับทุกสถานการณ์ในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันได้เรียนรู้จากทุกความผิดพลาด ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ช่วยเสริมความเชื่อมั่นในตัวเอง ขอบคุณทุกความพยายามที่ฉันใส่ลงไปในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันมีสติและปัญญาในการทำงาน ขอบคุณที่ฉันสามารถสื่อสารและทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากการทำตามแผน ขอบคุณที่ฉันสามารถปล่อยวางและรับรู้ถึงความสุขในวันนี้ ขอบคุณทุกความรู้และทักษะใหม่ที่ฉันได้เรียนรู้ในวันนี้ ขอบคุณทุกการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงานที่ช่วยให้ฉันประสบความสำเร็จ ขอบคุณทุกสิ่งที่ทำให้ฉันสามารถเติบโตในอาชีพการงาน ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากความพยายามและความอดทน ขอบคุณที่ฉันสามารถจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ทำให้ฉันรู้สึกมั่นใจในการก้าวไปข้างหน้า ขอบคุณทุกเป้าหมายที่ฉันได้ก้าวไปใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานด้วยความสุขและสันติในจิตใจ ขอบคุณทุกโอกาสที่มอบให้ฉันในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันสามารถพักผ่อนและเตรียมพร้อมสำหรับความสำเร็จในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกการเรียนรู้ที่ฉันได้รับจากประสบการณ์ในวันนี้ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ทำให้ฉันรู้สึกอิ่มเอมใจ ขอบคุณที่ฉันสามารถมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่ฉันทำ ขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานด้วยความตั้งใจและไม่ย่อท้อ ขอบคุณทุกโอกาสที่ฉันได้รับและใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากการวางแผนอย่างมีระบบ ขอบคุณที่ฉันมีจิตใจที่เปิดกว้างต่อความสำเร็จในทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันสามารถทำสิ่งที่รักและสร้างความสำเร็จได้ ขอบคุณที่ฉันได้รับความสำเร็จที่ส่งผลดีต่อชีวิตในระยะยาว ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ที่ทำให้ฉันเติบโต ขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานด้วยจิตใจที่สงบและมีสมาธิ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ขอบคุณทุกความช่วยเหลือที่ฉันได้รับจากผู้คนรอบข้าง ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ที่ช่วยให้ฉันก้าวหน้า ขอบคุณที่ฉันสามารถรักษาความสงบใจในสถานการณ์ที่ท้าทาย ขอบคุณทุกการตัดสินใจที่นำพาฉันสู่ความสำเร็จ ขอบคุณที่ฉันสามารถปล่อยวางและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ขอบคุณที่ฉันสามารถรักษาความมั่นใจและแรงบันดาลใจตลอดวัน ขอบคุณที่ฉันสามารถมองเห็นความก้าวหน้าในตัวเอง ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ช่วยเสริมความเชื่อมั่นในอนาคต ขอบคุณที่ฉันสามารถก้าวผ่านอุปสรรคและยังคงมุ่งมั่น ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากการพัฒนาทักษะของตัวเอง ขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานด้วยความรักและความสุข ขอบคุณที่ฉันสามารถมองเห็นความสำคัญในทุกๆสิ่งที่ฉันทำ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากการทำงานเป็นทีม ขอบคุณทุกความสงบใจที่ฉันได้รับจากการทำงานในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันสามารถเติบโตและพัฒนาตนเองได้ในทุกวัน ขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานอย่างมีสมาธิและความตั้งใจ ขอบคุณทุกโอกาสที่ฉันได้รับในวันนี้ที่นำพาฉันสู่ความสำเร็จ ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจที่ช่วยให้ฉันทำงานด้วยพลังที่ดีที่สุด ขอบคุณทุกความสำเร็จในวันนี้ที่ช่วยสร้างความมั่นใจในอนาคต ขอบคุณที่ฉันได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในวันนี้ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้สร้างขึ้นด้วยตัวเอง ขอบคุณทุกความสุขที่ฉันได้รับจากการทำงานวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่มอบความช่วยเหลือและกำลังใจให้ฉัน ขอบคุณทุกความท้าทายที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณที่ฉันสามารถจัดการงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณที่ฉันได้เห็นคุณค่าในความสำเร็จเล็กๆน้อยๆ ขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ฉันได้ใช้ในการพัฒนาตัวเอง ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้บรรลุในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันสามารถรักษาความสมดุลระหว่างงานและการพักผ่อน ขอบคุณที่ฉันได้รับประสบการณ์ที่มีค่าในวันนี้ ขอบคุณทุกแรงบันดาลใจที่ทำให้ฉันไม่หยุดพัฒนา ขอบคุณทุกความก้าวหน้าที่ฉันได้ทำในวันนี้ ขอบคุณที่ฉันสามารถทำงานอย่างมีสมาธิและความมุ่งมั่น ขอบคุณทุกโอกาสที่นำพาฉันไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกการเรียนรู้ที่ช่วยให้ฉันเติบโตไปข้างหน้า ขอบคุณทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของฉัน ขอบคุณที่ฉันได้ใช้ชีวิตวันนี้อย่างเต็มที่และมีความสุข ขอบคุณทุกแรงผลักดันที่ทำให้ฉันก้าวต่อไป ขอบคุณที่ฉันได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากการทำตามแผน ขอบคุณทุกการพัฒนาในตัวฉันเองที่ช่วยให้ฉันเติบโต ขอบคุณที่ฉันสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณที่ฉันสามารถยอมรับและปล่อยวางความเครียด ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้สร้างด้วยความมุ่งมั่น ขอบคุณทุกโอกาสที่ทำให้ฉันได้เติบโตและก้าวหน้า ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเอง ขอบคุณที่ฉันสามารถรักษาความสงบใจในทุกสถานการณ์ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้สัมผัสในวันนี้ ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามาในชีวิตฉัน ขอบคุณทุกการสนับสนุนที่ช่วยให้ฉันบรรลุเป้าหมาย ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้ทำร่วมกับผู้อื่น ขอบคุณที่ฉันสามารถพักผ่อนและเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ ขอบคุณที่ฉันได้ใช้ชีวิตวันนี้ด้วยความสุขและสติ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ช่วยเสริมความเชื่อมั่นในอนาคตของฉัน ขอบคุณทุกความท้าทายที่ช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับฉัน ขอบคุณที่ฉันสามารถปล่อยวางและยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันได้รับจากความมุ่งมั่น ขอบคุณสำหรับการรับฟัง กดติดตามช่อง NK Good Life เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และกดไลค์กดแชร์ส่งต่อพลังบวกให้คนที่คุณรัก ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ